modxtoy ภูมิใจเสนอ modx TV
สวัสดีค่ะ พบกับรายการ modx TV มีมาอยู่แล้วรู้สึกว่าลำบากในการทำท่า X Cross มากนี่ modx TV นะคะ channel บันเทิงแสบซ่าฮากระจายรสจัดจ้านเลยนะคะสำหรับนักสะสมของเล่นนะคะ แล้วก็ของสะสมนั่นเอง ตอนนี้ค่ะเราก็มาอยู่กันที่จังหวัดชลบุรี เย้ไม่ค่อยได้ออกต่างจังหวัดเลย วันนี้ค่ะก็มีโอกาสได้มาแล้วนะคะ มาดูกันเพื่อนๆคะอยากรู้ว่าเพื่อนๆเนี่ย เก็บไมค์ก่อนดีกว่าเนาะ <laughs> เพื่อนๆเก็บของสะสมกันยังไงบ้างคะเนยเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยคงจะเก็บใส่ลังบ้าง ใส่ตู้กันบ้าง อย่างเนยก็วางแปะๆไปเดี๋ยวก็ตู้บ้างเดี๋ยวก็พื้นบ้างนะคะ เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยบอกว่าถ้าเกิดว่ามีของให้มันเยอะๆๆๆเนี่ยคงจะอยากทำตู้ให้มันหรูเลิศอลังการไปเลยแน่ๆ มีนักสะสมท่านหนึ่งนะคะ ที่เขาเนี่ยทำตู้โชว์มาได้แบบว่าหรูเลิศอลังการแบบแหลมมากๆ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามันแหลมขนาดไหนค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับพบกับเราสองคนในช่วง
คู่ซ่าพาตะลอน
คู่ซ่าพาตะลอนครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ไหนครับคุณสมหนอก
เรายังอยู่ที่พัทยา
พัทยานะครับเรามาทำอะไรที่นี่ครับ
นะฮะ เรามาถ่าย
ครับ
บ้านนักสะสมท่านหนึ่ง
เราสมแล้วหนึ่งอ่ะฮะ
นะฮะบอกว่านักสะสมส่วนใหญ่ทุกคนเนี่ยก็อยากจะมีตู้โชว์ดีๆไว้เก็บของใช่ไหม
อ๋อใช่ พูดถึงการสะสมแล้วยังไงต้องมีตู้นะเพราะไม่อย่างนั้นเราก็ไม่รู้จะเอาไปเก็บไว้ที่ไหน
อ่ะ ใช่ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่าว่าเขามีดีอะไร
ถูกไหมครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
ครับตามมาเลยครับ
แล้ววันนี้เราอยู่ในตัวบ้านแล้วตู้ที่คุณสมหนอกพูดถึงเมื่อก่อนจะเข้ามา
ครับ
ตู้นี้ใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เลยครับเนี่ยผมนึกว่ามาเยี่ยมตู้นี้
เฮ้ย เอ้ยคุณอย่าไปมั่วซั่วเปิดของเขานี่ตู้นี้ฮะตามมาเลยครับตามมาเลยครับตู้นี้ครับ
เอาแล้วตู้ไหนครับเนี่ยที่จะพามาเยี่ยมชมครับตู้ไหนครับตู้ไหนครับ
ตู้นี้ครับ
เชิญขี้เลยครับไม่ใช่ไม่ใช่ครับโอ้แล้วตู้ไหนเนี่ยอ่ะ
ไม่ใช่ฮะห้องส้วม นี่ เอาแล้วผมจะรู้ไหมเนี่ยห้องไหนอ่ะลองห้องนี้แล้วกัน
ห้องไหน ลองเดาเป็นห้องนี้แล้วกันนะฮะ
ลองเดาห้องนี้แล้วกัน
ไม่ใช่ไม่ใช่เหรอครับถูกแล้วแล้วใช่ไหมโอเค
ใช่ฮะใช่ถูกแล้วฮะ
ครับสวัสดีครับ
นี่ครับเรามาเจอแล้วสวัสดีครับ
อ๋อเราเจอแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
หลังจากที่เปิดมาหลายห้องจนถึงห้องนี้
อ่ะฮะมาเจอเจ้าตัวแล้วครับ
เจอสักทีนะไม่ได้เข้าห้องน้ำเลยนะครับ
อ่ะฮะแนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับผมก็ชื่ออ้นนะครับถ้าเกิดว่าใน
ครับ
modx เนี่ยก็จะเป็นอ้น 99
นะครับต้องถามก่อนที่เข้ามา
อืม
ได้เลย
เราเห็นของเยอะแยะอย่างนี้
ครับ
อือฮึอือฮึ
เริ่มสะสมของเล่นมานานเนี่ยครับ
อืม
ก็ ชิ้นแรก ที่มีเนี่ยน่าจะเป็นสมัยตอนอยู่ป .4
ครับ
คุณพ่อพาไปซื้อ
งั้นเราพาไปเดินไปดูเลยดีกว่าว่า
อ่า
อ่า
ได้ครับ
ชิ้นไหนนะ
อ่ะตอนป .4 ใช่ไหมครับ
ตอนป .4 ครับตอนนั้นเข้าโรงพยาบาล
อ่าฮะ
อืม
อ่าฮะ
อันนี้ก็
ครับ
ไม่สบายหนักเลยนี่คุณพ่อก็เลยถามว่าอยากได้อะไรตอนนั้นตอนนินจากำลังฮิตเลยตอนนั้น
อืม อืม
ก็เลย เนี่ยครับเป็นสี่ตัวนี้แล้วก็มีรถคันหนึ่ง
อืม
อ
โอ้
อ่
ื
ดีมากเลย
า
ม
ป่วยได้ของเล่นนะฮะ
ตอนคุณสมหนอกเด็กๆป่วยแล้วพ่อให้อะไรบ้างครับ
ป่วยฟอกเอาหญิงจัดหญิงมาให้เลยครับ
อะไรใช่ไหมครับ
นางพยาบาลอย่างงามเลย
ของผมไม่ให้ของเล่นครับให้ส้นเท้าครับเมื่อไหร่มึงจะหาย
ให้อะไรครับ โอ้โห โอ้โห
เปลืองเงินอะไรเงี้ยเปลืองเงินนะ
ตัวเงิน ทีนี้อ่ะอันนี้เป็นคือชิ้นแรก
อ่ะ
ใช่ใช่
แล้วก็เก็บต่อเนื่องมาเรื่อยๆเลยป่ะครับ
ช่วงเด็กๆก็จะไม่ค่อยได้อะไรเพราะว่า
ครับ
คุณพ่อคุณแม่ไม่ค่อยตามใจเท่าไหร่
อ๋อคือมาเ
เราอยากได้แต่ว่าไม่ซื้อให้
อืม อ่าฮะ
ก็บอีกทีตอนโตเลย
อ่า ก็เลย
อ่ะพอ
เป็นความอัดอั้นตันใจ
อ่าฮะพอโตขึ้นมา
อ่าฮะ
พอขึ้นพอมีรายได้ปุ๊บเราก็
นิดมีรายได้ ก็เก็บ
เก็บบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างนี้ครับ
อื ม
สิ่งที่ตามมาหลังจากการเก็บของเล่นของสะสมแล้ว เมื่อสิ่งเหล่านี้มีปริมาณที่เพิ่มขึ้น ทางเลือกหนึ่งที่จะเก็บของเหล่านี้ให้เป็นที่เป็นทาง นั่นก็คือ ตู้เก็บของเล่นของสะสมนั่นเอง โดยประเภทของตู้นั้นแบ่งออกเป็นตู้แขวน ตั้งพื้น ตู้ครอบ ยิ่งชนิดของลักษณะตู้ลอยตัว หน้ากว้างของมันก็อาจจะเริ่มต้นที่ 90 เซนเมตร 20 ลึก 50 สูง 2 เมตร นั่นก็คือขนาดของมาตรฐานที่เราจะเริ่มเก็บของเล่นที่มีปริมาณที่เพิ่มขึ้นนั่นเอง
ชิ้นไหนที่คุณอ้นประทับใจมากที่สุดครับ
ก็ คงเป็น ชิ้นนี้อะครับ
อ๋
อ่
ชิ้นนี้
อตัวนี้นะฮะ
า ชิ้นนี้เลย
คุณที2000รู้ไหม
ครับ
มันคืออะไรชิ้นนี้
มันคือ robot ไงครับ
โรบอทโอ้โหคุณ เสียชาติเกิดว่ะเป็นคนเก็บของเล่นอ่ะให้คุณอ้นอธิบายหน่อย
เสียชาติเกิดเลยใช่ไหมแต่นี้
อ่าก็
สำหรับอันนี้
ตอนเด็กๆนะครับก็คือจะได้มาแค่ตัวนี้ตัวเดียว
อ่า
อืม
อ่า
มันคืออะไรฮะชุดนี้
มันคือ
บอกให้ผู้ชมทางบ้านรู้จักหน่อย
อ่า หุ่นเหล็กของขบวนการ Five Man นะครับ
ไฟแมน
ขบวนการไฟแมน
อ่ารู้สึกจะ
อืม
ถ่ายทอดหมายถึงว่าฉายในปี 1991 หรือ 92 ประมาณนี้
อ่าฮะ
อ่า
อ่า
ครับ
ผมจำไม่ได้จำได้คร่าวๆ
ตอนนั้นเด็กอยู่
เด็กเด็กมากเลยก็สัก
อ่าฮะ
อืม
ป3ป4ป5ประมาณเนี้ยผม
อ่าฮะครับ
ครับครับ
จำไม่ได้ก็จะมีแค่ตัวนี้ตัวเดียว
อ่าฮะ
อันนี้หุ่นไฟโรโบตัวหลัก
ตัวเนี้ย อ่า
ตัวนี้ต้องแกล้งป่วยด้วยไหมถึงจะได้มา ไม่ต้องใช่ไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้อง
ไม่ต้องเลยนะ
ไม่ต้องไม่ต้องอันนั้นจำไม่ได้แล้วได้มายังไง
อ่าฮะ แล้ว ได้ตัวนี้มาแล้วทำไมมันถึงงอกออกมาเยอะแยะขนาดนี้
อ๋อ ก็เพิ่นไปเห็นข้างๆกล่องไว้ตัวเนี้ย
อ่า
อ่าฮะ
อ่า
อืม
ต้องดูรูปไหมดูรูปไหม
ดูนิดนึง
อ่ะ
อ่า
ฮะนี่เพราะว่า
ไหนๆก็มาแล้วมาดู
อ่า
อย่างนี้
รูปข้างกล่องนิดนึง
เขาไม่ได้เก็บงานนอกกล่องนะฮะ
เนี่ย อ่าใช่เนี่ยครับจะเป็นรูปบนเราก็เห็นข้างๆไอ้ตัวสีแดงเฮ้ย
มีกล่องนะฮะ
ไอ้ตัวสีแดงนี่มันมายังไงเนี่ยเราอยาก
อืม ครับ
อ่า
ได้อย่างเงี้ย
อ่าฮะ
อ่า
อ่า
ที่มา
อ่าทีนี้เราก็เป็นความแบบว่าอะไรนะเราอยากได้อะแต่ว่า
อ๋อ
ไม่มีตังค์
อ่าฮะ
อ่าฮะ
ก็เลยแบบว่าฝังใจมาจนโตเนี่ยแหละเรา
อ่าฮะ
อ่า
พอเรามีรายได้ปุ๊บเราก็เลยเริ่ม
เริ่มที่จะเก็บ
อื
เริ่มที่จะเก็บ
ตามมาใช่ไหม
ม
อ่าใช่
อ่าฮะ
ซึ่งคุณที2000อาจจะไม่รู้
ว่า
ผมนี่เป็นกูรูเลยด้านหุ่นเซนไท
กูรูเลยใช่ไหมครับ ไหนลองแสดงความเป็นกูรูให้
นี่ไอ้ ไอเนี่ยชื่อ Star Five
ให้ดูหน่อยซิ
อ่
สตาร์ไฟ
ตัวนี้คือไฟโลโบไอ
า
อ่าฮะ
สองตัวเนี้ยแม่ง
ครับ มัน featuring กัน
อย่างงี้กัน
มัน featuring กันไม่ใช่ครับรวมร่างกัน
แล้ว รวมร่างกันแล้วมันก็ออกมาเป็นอีตัวนี้
รวมร่างกัน ออกตัวนี้อ่า
อ่าตัวนี้
ซึ่งถ้าอย่างนี้ก็แสดงว่าคุณมีนี่สองตัว
ฮะ
เบิ้
อ่า
มี Star Five สองตัว
ลมา
อ่าฮะ
โอเคงั้นอย่าให้เสียอะไรกัน
ถูกใช่ครับ
อ่าฮะ
ผมขอตัว
บัดซบมากเลยครับผ่านเข้ามาเลยครับเนี่ย
โอเค
โอ้
นี่ครับก็
อ่า
แล้วก็จะเห็นว่าจาก Five Lobo
อ่า
อืม
พวกซีรีส์ของ Five Man เนี่ยก็มีเซน
ครับ
อ่าฮะ
ไทข้างบนด้วยเป็น
ใช
อื
่เป็นเส้นไทย
Figuarts
ม
ใช่ครับ
นะฮะอันนี้มันเป็นอะไรฮะคลอดลูก
อือฮึ
คลอดลูกออกมา
ต่อเนื่อง
ต่อเนื่องออกมา
ใช่ใช่
เป็นที่ผ่านมาด้วย
ตอนแรกก็ไม่ได้เก็บหรอกอันเนี้ยก็เก็บเฉพาะมดแดงทีนี้
อืม อ่าฮะ
ไหนๆเก็บแล้วก็เอามาซะหน่อย
มันก็เลยมา
อ่าครับ
อ๋อ
ก็อย่างที่เคยเกริ่นไปคลิปแรกๆแหละ
อ่าฮะ
ทุกคนพอปุ๊บอ่ะเดี๋ยวนู้นมันติด skill ไปเรียบร้อยแล้ว
มันแตกลายงาฮะ
ถูกต้องครับมันก็เรียกกันมานั่นแหละฮะ
อ่าฮะ
เขาเรียกพาเพื่อนมา
อ่าฮะพาเพื่อนมาแล้วก็เนี่ยจากที่เราได้เดินเดินดูนะเมื่อกี้เป็นพวกเซนไท
อ่าฮะนะฮะ อืม อืม ครับ
นี่ผมเดินมาทางนี้ผมเห็นมีเซย่าอีกแล้วสรุปเอาสั้นๆเลยว่าคุณอ้นเนี่ยเก็บลายอะไรบ้างเนี่ย
อ่า ก็ โอ้
เก็บหมดเลยสรุปคือชอบอะไรเห็นชอบก็เก็บ
เก็บหมดเลย <laughs> ใช่ใช่ครับใช่เสียยากเพราะมันก็ตอนเด็กๆเราก็ดูเนาะเราก็ชอบอะไรเงี้ย
อืมครับก็เลยเป็นที่มาว่าก็เก็บตาม
อ๋อ นี่แหละ
อ่าเก็บ
ไปด้วย
มันเลยเป็นที่มาว่าเก็บของเยอะขนาดนี้ก็ต้องมีตู้
ตามนี้ ครับ อ่า
อืม
ทีนี้เราเห็นตู้โชว์มันไอเดียมันมาจากอะไรฮะตู้เป็นแบบ
ใช่ ก็
เป็นเรื่องเป็นราวเลยนะ
อืม
ตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะมีห้องแบบนี้ทีนี้เราก็เหมือนตามเพื่อนๆทั่วไปนะในบอร์ดสมาชิกก็เก็บ
ครับ อือฮึ
ของเล่นในห้องนอนอะไรอย่างนี้
อืมอืม
อืม
ทีนี้พอมันชักเยอะปุ๊บเราก็ไม่มีที่นอนละ
อ่าฮะ
อ่า
ต้องขยับขยายหน่อย
อ่าฮะ
อ่าฮะ
เราก็เผอิญห้องนี้มันก็ว่างอยู่พอดีเราก็เลย
อ่า
ได้โอกาส
ได้โอกาสที่จะทำห้องสักห้องหนึ่งนะไปที่
ได้โอกาส
อ่า
เก็บของเล่นอะไรเงี้ย
ผมว่าหลายๆคนก็อยากทำเงี้ย
ใช่
ถูกต้องครับใช่
อ่า
อ่า
ครับ
ครับ
สำหรับวัสดุที่นิยมใช้นั้นถูกแบ่งออกเป็นกระจกและอะคริลิก โดยกระจกจะทำความสะอาดง่าย ไม่เป็นรอย แต่ข้อจำกัดควรจะเป็นเรื่องของน้ำหนักและเสี่ยงต่อการแตกเช่นกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งกระจกที่มีความหนาต่ำกว่า 5 มิล ก็จะยิ่งเพิ่มความเสี่ยงมากยิ่งขึ้น ทางเลือกหนึ่งที่จะเพิ่มความปลอดภัย กระจกลามิเนตนั้น และกระจก temper ก็น่าจะเป็นทางเลือกที่ดี เวลาแตกกระจกลามิเนตจะแตกเป็นลักษณะเป็นแผ่นและไม่หลุดร่วงง่าย กระจก temper จะมีการแตกเป็นลักษณะเป็นเม็ดเล็กๆ เหมือนเม็ดข้าวโพด
เนี่ยทีนี้ผมอยากจะรู้ลึกอีกนิดนึงเรื่องเกี่ยวกับตู้
อ่า ครับ
เนี่ยถามหน่อยว่า ทำตู้เนี่ยเพื่อเก็บของเล่นเนี่ยวัสดุเนี่ยเท่าที่ผมเห็นนะฮะมันทำจากอะไรบ้างนะเนี่ย
อืม ส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นไม้ที่เห็นนะครับก็จะเป็นไม้แต่ที่เราไม่เห็นตัวเนื้อไม้เพราะว่าเราใช้โฟมิก้าปิดอีกทีหนึ่ง
เป็นไม้ใช่ไหมฮะ อ่าฮะ ครับ ปิดอีกทีหนึ่งใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ถ้าเกิดว่าแงะโฟมิก้ามาปุ๊บเราก็จะเห็นพวกโครงไม้ต่างๆที่เขาตียึดเอาไว้ตามห้อง
อ่า อืม เรื่องโครงไม้นะ
เป็นตู้ built-in ครับก็เป็น
เป็น built-in นะ
built-in เป็น
อ่าด้วยงบประมาณที่ประมาณเท่าไหร่
built-in ก็ ประมาณ200,000กว่าบาท
200,000 กว่าบาทนะครับ
200,000 กว่า
อ่า
สีและโทนของตู้นั้นมีส่วนช่วยอย่างยิ่ง โดยเฉพาะส่วนที่เป็นโลหะของตู้ ก็น่าจะมีสีตัวอย่างเช่น สีขาว สีอลูมิเนียม สีดำ หรือสีชา และยิ่งเป็นสีที่ปิดพื้นผิวชนิดของฟอร์มิก้านั้น ก็จะมีสีให้เราเลือกได้เยอะขึ้น
เป็นไงครับ อยากทำไหมฮะเห็นราคาแล้ว
ครับมีงบผมก็อยากทำอะเผอิญผมไม่มี
ครับผม ไม่มีใช่ไหมครับ
ผมก็เก็บเหมือนเดิมนี่แหละผมก็ไปซื้อ
อ๋อเก็บยังไงครับ
ตู้ตามร้านเฟอร์นิเจอร์โชห่วย
อ่า
โชว์หวยเซสังลุยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะอ๋อ
เสียสั่งลุยอะไรเงี้ยมา เอามาตั้ง
ครับ
ตั้งไว้ฝุ่นก็จับอันนี้ถามนิดนึงว่าเก็บ
อ๋อ
ครับ
อย่างนี้แล้วมีฝุ่นมีอะไรต้องทำความสะอาดไหมครับ
มีครับแต่ว่ามีไม่เยอะผมพยายามจะทำให้ร่องเนี่ยมันเล็กที่สุด
อื
อ๋อฮะเพื่อ
อ่า
ม
ให้แบบฝุ่นเข้าไปน้อยที่สุดใช่ไหมฮะแต่ยังไงเนาะพวกตู้นะ
ใช่ใช่ ครับ
มันก็ต้องมีนะท้ายสุดก็ต้องมี
ยังไงก็ต้องเข้าครับ
อ่า
แล้วพอวิธีความสะอาดนี่โอ้แต่ดูเยอะเหมือนกันนะก็คุณนนท์จะหยิบออกมาทีละตัวมาปัดมาอะไรประมาณนั้นเลยไหม
ฮะ ครับ ครับ เอ่อ
เวลาทำความสะอาดนานๆทีนะ
นานๆทีนานๆทีใช่ใช่
อ่าฮะ
การแบ่งของเล่นของสะสมภายในตู้นั้น ชั้นวางก็สามารถที่จะช่วยแบ่งได้มากขึ้น โดยการที่จะปรับระดับชั้นตามขนาดของสะสมนั้น กระดูกงูก็ดูจะเป็นทางเลือกหนึ่งที่สามารถทำได้ เพราะรูที่ตรงกระดูกงูทำให้แผ่นรับชั้นกระจก สามารถปรับระดับชั้นได้ตามความต้องการ โดยวัสดุจากกระดูกนั้นก็อาจจะทำจากเหล็ก หรือมีเนียมก็ขึ้นอยู่กับความพอใจของเรา
อ่าใช่
แต่ชั้นนี่ก็ปรับได้ใช่ไหม detail ด้านใน
ฉันปรับได้ครับปรับได้ปรับได้ก็คือผมเจาะปุ่มไว้เนี่ยครับ
มี ชั้นปรับมา อืมฮึครับผมอืม
เราสามารถขยับได้
อืม
เห็นหลุมเห็นแบบหมุดเล็กๆนี่เราขึ้นไปยืนได้นะครับ
อ่าฮะอ๋ออุ๊ยรับน้ำหนักได้ขนาดนั้นเลยฮะ
อ่า น่าใช่
งั้นผมขอ test ให้คุณสำหนอกลองขึ้นไปยืนดูได้ไหม
โอ้ยอย่าอย่าเลยครับอย่า
อันนี้ยังไม่ได้ใช่ไหมฮะ
เอานี่คุณว่าผมอ้วนเหรอเนี่ยเฮ้ยเคืองไว้
เอาไหมใหม่ๆให้ test เฉยๆใหม่ test เฉยๆอ๋อนิดหน่อยนะครับถ้าที่บ้านคุณเรียกว่านิดหน่อยนี่โอ้โหผมไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะครับเนี่ย
ผมแค่ว่าตัวใหญ่นิดหน่อย นิดหน่อย อ่าฮะ
ความสวยงามภายในตู้ แสงไฟก็เป็นส่วนหนึ่งที่สามารถเพิ่มความสวยงามให้แก่ของเล่นและของสะสม โดยเฉพาะเวลากลางคืน หรือโชว์ในที่มืด โดยประเภทของแสงไฟนั้นถูกแบ่งออกเป็น ไฟนีออน หลอดลี หรือหลอดฮาโลเจน แต่หลอดฮาโลเจนนั้นมีความร้อนสูง ซึ่งไม่แนะนำให้ใช้สาดส่องของเล่น เพราะความร้อนอาจจะทำให้เกิดความเสียหาย ไฟนีออนที่หลากหลายกับไฟจากหลอดลี น่าจะดีที่สุดสำหรับของเล่นและของสะสมมากกว่า
ในครั้งนี้ก็ถือว่าอิ่มนะกับการที่เรามาเยี่ยมชมนะฮะนักสะสมท่านนี้คุณโดน 99
อ่า อ่าฮะ ผมว่า สมาชิกในเว็บหลายคนเนี่ยก็เป็นแบบคุณอ้นนี่แหละคือเก็บไม่ได้เฉพาะลายเก็บเนี่ยเก็บหมดเลยเก็บคุณเล็กเก็บเซย่าเก็บเซนไทย
อืม อือฮึ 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 ถูกต้องครับอือฮึ
อ่าฮะ นี่ก็จะได้ไอเดียเกี่ยวเรื่องทำตู้
ถูกต้อง
ครับ
อ่าฮะ
ครับเพราะว่าในว่าตู้เนี่ยทำอะไรยังไงบ้างงบประมาณเท่าไหร่อะไรยังไงเนาะก็เผื่อจะได้เตรียมกันถูก
อืม อ่าฮะ
บางทีอาจจะไม่ต้องแพงมากเอาที่ว่าเราพอมีกำลัง
อ่าใช่สำคัญที่สุด
แต่ดูไว้เป็นไอเดีย นะแต่ว่าคลิปนี้ให้ดูไว้เป็นไอเดียแล้วกัน
ครับงั้นเรา
ครับครับ
นะ
ก็ต้องขอขอบคุณคุณอ้นด้วยนะครับ
คุณอ้น 99 มากนะครับขอบคุณมากนะครับ
ครับผมขอบคุณมาก
ครับ
ครับ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณมาก
ครับ
มากครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับและในครั้งนี้ครับเราสองคนก็ต้องขอลาไปก่อนเนาะ
อ่าฮะ ขอลาไปก่อน
ในช่วงคลิปหน้าเป็นใครท่านไหนไว้ไปชมกัน
ผมว่าสมาชิกมีดีอย่างเงี้ยมีอีกเยอะนะฮะส่ง
ใช่ครับ
ที่รูปของคุณของสะสมของคุณนะ
ใช่ของสะสมมาทาง PM ก็ได้ครับ
มาทาง PM ก็ได้ฮะมาที่ผมหรือคุณที2000ก็ได้
แล้วไงเราสองคน จะเข้าไปสัมภาษณ์ละกันนะครับ
อ่าฮะ
เพื่อได้แชร์กันเนาะแล้วก็ได้เหมือนกับได้เห็นอะไรต่างๆจากเพื่อนร่วมเว็บเราด้วยนะครับ
โอ้ ได้ อ่าฮะ อ่าฮะโอเคครับวันนี้เราสามคน
งั้นในครั้งนี้ก็
ลาไปก่อน
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห เห็นไหมคะเพื่อนๆบอกแล้วว่าตู้เนี่ยมันเลิศหรูอลังการขนาดไหนนะคะ อยากให้เพื่อนๆค่ะ ได้มาชมด้วยตาตัวเองนะคะ เขาจะรับแม่บ้านแบบนี้สักคนไหมคะ เอาไว้คอยปัดกวาดเช็ดถูนะคะเพื่อนๆ
สวัสดีครับ พบกับผมสมหนอกหล่อที่สุดในช่วงเวลาดีๆ ที่จะได้มาพบกับสมหนอกนะครับ ซึ่งวันนี้บรรยากาศที่เห็นอาจจะแตกต่างกันออกไป เพราะว่าเรามาอยู่กันนอกสถานที่นะครับ ตอนนี้มาดูอะไรสวยๆงามๆบ้างนะครับ แต่วันนี้เนี่ยจะบอกว่าผมมาหล่อคนเดียวเนี่ยมันคงไม่เหมาะนะฮะวันนี้ผมพาเพื่อนร่วมก๊วน ซึ่งถ้าพูดถึงความหล่อแล้วเนี่ยคงต้องยกให้เขาเลยเป็นเบอร์2นะฮะหล่อจากผมนะครับ ขอเชิญพบกับคุณพี่2000เลยครับ
เฮ้ยเดี๋ยวอะไรกันเนี่ยอะไรกันอะไรกันนี่มันช่วงของคุณไม่ใช่เหรอ
เอาก็ช่วงของคุณ
แล้วคุณเรียกผมมาทำไมคุณรู้ไหมเนี่ยผมเสียเวลาขนาดไหนเนี่ยเวลาของผมมันเป็นเงินเป็นทอง
มาเป็นชุดเลยเวลาเป็นเงินเป็นทอง ผมว่าเวลาคุณเป็นตัวเงินตัวทองมากกว่า
โอ้ยชัด
นี่ใจเย็นๆวันนี้ผมมีอะไรดีๆมาให้ดู
อะไรดีๆ
รับรองเนี่ยถ้าคุณผู้ชม
อะไร
คุณที่2000ดูจะต้องถูกใจแน่นอน
ผมไม่เห็นมีอะไรดี
ใจเย็นๆน่ะ เฮ้ยกลับมาทำงาน
มันไม่บอกกูว่ามาดูไอ้เนี่ยกูจะได้แบบว่าแต่ง
หล่อใช่ไหมโอ้ยแค่นี้ก็หล่อจะตายอยู่แล้วอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเมื่อกี้
หล่อ
ที่เขาเห็นอึ้งๆไปเมื่อกี้นะฮะ อึ้งยังอ่ะไปดูด้วยกันไปครับ โอเค come on come on come on こんにちはこんにちはโอเคครับตอนนี้
ญี่ปุ่นเลยนะเนี่ย
ภาษาญี่ปุ่น
นะคุณพาผมไปดูของเล่น
ไม่ใช่นี่คนจริงๆฮะ
นี่สเกล1:1
คนจริงๆทั้งนั้นนะวันนี้ผมพาทุกคนมาที่งานชื่องานอะไรวะ ชื่องานอะไรครับน้องบอกหน่อยวันนี้เขาจัดงานชื่ออะไรนะ น้องยังไม่รู้เลยครับมาประกวด ไม่เป็นไรครับก็วันนี้เรามาประกวดน้องเขามาประกวดกันในงานที่เป็นแต่งคอสเพลย์อย่างนี้แหละนะฮะแล้ววันนี้ผมก็พาทุกท่านมารู้จักกับกลุ่มนี้ก่อนอื่นแนะนำตัวกันก่อนเลยนะครับ
ยงหยงค่ะ
แต่งเป็นอะไร
แต่งเป็นนิโกะค่ะจาก Love Live School Idol Project
ครับ
ค่ะน้อยค่ะแต่งเป็นโมโนกะ ใช่ค่ะ แต่งเป็นมากิค่ะ แตงกวาค่ะ แต่งเป็นฮารายุคุค่ะ ปิงปองฮิเมะค่ะ แต่งเป็นโคโทริค่ะ โคยุกิค่ะ แต่งเป็นเอรีค่ะ
โอ้ยอันนี้แต่งจากการ์ตูนเรื่องอะไรนะครับ
Love Live School Idol Project ค่ะ
อ๋อ
ดูไหมฮะเรื่องนี้ไม่ได้ดูเลยใช่ไหมครับ
ไม่ได้ดูครับการ์ตูนเรื่องสุดท้ายที่ดูคือ
เรื่องอะไรครับ
อีคิวสั่งฮะ
แม่งโคตรแก่เลยครับ
โอ้โห มาแต่งตัวแบบนี้นี่มันเพราะความชอบเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วมีคนข้างนอกเขามองเข้ามานี่คิดว่าไงมั่งเขาจะคิดว่าพวกเราเป็นโอตาคุไหม
คิดว่าเราน่ารักเขาน่าจะคิดว่าน่ารัก
อ๋อคือถ้า
เราทำท่าน่ารักให้ดูหน่อยสิฮะ
ขอสักช็อตหนึ่งฮะทำ
สักช็อตนึงน่ารักนะโอ้โห
น่ารัก
ฮะ
โอเค
ตายไปเลยฮะ
ใช่ครับ
โอเคถ้าผมทำท่าอย่างนี้มั่งจะเป็นไงฮะ
โอ้ โหบรรลัยสิครับ
อย่างเงี้ยฮะ อุบาทเลยฮะ
บรรลัยเลยครับอย่าทำนะฮะ
บรรลัยเลยฮะโอเคก็เรียกว่ามารวมตัวกันซึ่งเดี๋ยวนี้เราก็จะเห็นวัยรุ่นจำนวนมากเลยนะครับที่เขามารวมตัวทำอะไรแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการ
ใช้เวลาว่างเป็นประโยชน์
ใช่แล้วครับมาพูดถึงเรื่องของคอสเพย์บ้าง
อืม
หน้านี้เขาเรียกว่าเป็นอะไรนะ cosplayer
ค่ะ
ใช่ไหมครับทำไมเขาถึงเรียกอย่างนี้เพราะถ้าถามถึง layer คุณจะนึกถึงอะไร
โอ้ผมนึกถึงโปรแกรมยีราฟ
Photoshop
Photoshop ด้วย
ผมนึกถึง layer ตัดเค้ก
โอ้โห
ทำไมเขาถึงเรียกว่า layer รู้ไหมอ่ะ
หนักกว่าผมไหมเนี่ย
มันเป็นคำย่อๆจากคำว่า cosplayer อะค่ะ
อ๋
อ๋อ
cosplayer ก็คือผู้ที่มา
อที่มาอย่างนี้เนี่ย
cosplay อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ย่อๆเหลือแค่เป็น
อ๋อ
layer อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ มีการ์ตูนเรื่องไหนบ้างที่เคยแต่งมาแล้วบ้าง
โอ้เยอะมาก ที่แต่งบ่อยๆก็อย่างโวคารอยด์
อืม
บัวคลอยรู้จักไหมฮะ
ไม่รู้จักครับ
ไม่รู้จักเหมือนกัน
การเทนเน
อ๋อ
เซเลอร์มูนก็เคยนะคะที่น่าจะรู้จัก
เสร็จแล้ว
ถ้ารู้จักนี่น่าจะใช่เลยครับคุณแม่งแก่เลยครับ
อ๋อรู้เสร็จแล้วมูลนี้ผมโตแล้วเหมือนกัน แก่ใช่ไหมฮะโอเค อ่ะฮะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรื่องที่แบบว่าเป็นสมัยนิยมก็แต่งได้เหมือนกัน
อ๋อ
แบบที่คนทั่วไปรู้จัก
อืม
ทีนี้ถามความชอบก่อนว่า ชอบแต่ง สาเหตุที่ชอบมันเพราะอะไร
อ่านการ์ตูนกับการ์ตูนนะคะก็เลยอยากจะลองแต่งเป็น character
อ๋อ
อยากจะสวมบทเป็น character ที่ตัวเองชอบอะไรอย่างเงี้ย
แล้วไปตัดชุดอะไรพวกนี้ตัดกันเองหรือว่าไปหาเช่า
ก็จะตัดกับป้าที่รู้จักอะไรอย่างเงี้ย
กับป้าที่รู้จักอ๋อแน่เลยป้านวลแน่เลยฮะ
ให้ปานวล
แถวบ้านผม
เอาแล้วฮะอันนี้ปานวลผมนึกปลาเชงนะเนี่ย
อ๋อร้านเขาอยู่แถวไหนฮะถ้าเกิดสมมุติว่าคนที่ดูเขาอยากไปตัด
อ่าบ้านอะไรเงี้ย
ใส่บ้าง
โรงแรมแล้วก็พาหุรัดนะคะ
อ๋อแล้วถ้าสมมุติอย่างพี่สองคนนี่อยากจะแต่งบ้างนี่ควรจะแต่งเป็นอะไรฮะพอแนะนำได้ไหม
กันดั้มค่ะ
กันดั้มเหรอ
กันดั้มนะครับอย่างคุณนี่ไม่ต้องกันแท้งเลยครับ
กันแทง
ได้เลยครับ
แต่ผมดูแล้วเราสองคนเนี่ยนะ
น่าจะเป็นอะไรครับ
มี B1 B2 ฮะกล้วยหอม
มีหนึ่งมีสองโอ้โหฮะ
มีอะไรฝากถึงหรือน้องๆที่เขาแบบอยากจะมาแต่งแบบเราว่างมีอะไร
เริ่มต้นอะไรยังไง
ให้ leader เก่าละกันค่ะ ให้ leader กล่าวเลยค่ะ
โอ้มี leader ด้วยนะฮะ
ค่ะเป็น leader ของ
อ๋อ
ค่ะ
leader เขินฮะ
เอา leader เริ่มเขินแล้วนะฮะ
ค่ะ
อ่า
อาสาครับ
ฮะ
ค่ะก็ก่อนอื่นก็ต้องดูก่อนว่าตัวเองชอบการ์ตูนเรื่องไหนหรือว่าชอบดาราคนไหนเพราะคอสเพลย์เนี่ยไม่ได้แค่ว่าแต่งตัวเป็นตัวการ์ตูนเท่านั้นก็สามารถจะเป็นกับดาราหรือว่าอะไรล่ะเกมที่ตัวเองชอบก็ได้อะค่ะถามตัวเองก่อนว่าชอบละครเอ้ยชอบการ์ตูนเรื่องไหนหรือว่าชอบเกมอะไรแล้วอยากเป็นตัวละครนั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ จากนั้นก็สามารถไปซื้อผ้าที่พาหุรัตน์ค่ะแล้วก็เอาแบบชุดเนี่ยไปเอาให้ป้าดูนะคะ ที่ประตูน้ำแล้วก็ไปตัดชุดกับป้าค่ะ โดยเราจะต้องแกะแบบไปบางส่วนก่อนเช่นลูกไม้ติดตรงไหนโบติดตรงไหนก็คือไปชี้แจงกับป้าดูค่ะ แล้วก็บอกให้ป้าเนี่ยตัดตามแบบได้เลยค่ะ
ค่ะก็สำหรับน้องๆ คนไหนที่ว่ายังไม่รู้จะทำอะไรยังไงนะคะ ก็สามารถมาขอคำปรึกษาจากคอสเพลเยอร์คนอื่นๆได้ค่ะ เจอพี่ๆ พวกนี้ก็สามารถขอคำปรึกษาได้เสมอค่ะ ว่าแบบเอ้ยจะแต่งหน้ายังไงดี ร้านอยู่ตรงไหนบ้างซื้อผ้าที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็อย่าลืมนะครับ ไปประตูน้ำนะครับ แล้วก็ไปกินข้าวมันไก่ประตูน้ำตรงนั้นด้วยนะครับ
อย่างแรกเลย
อร่อยมาก
ถามหาป้าเลยนะป้านวลใช่ไหม
ป้านวล
ป้านวล
ไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่นะ
ก็เป็นว่าป้าสักคน
อ่าฮะ
เดี๋ยวคุณเข้าไปอยู่ในวงการเขาเดี๋ยวคุณก็รู้เองแหละครับว่าป้าคนไหน
อ่าฮะ
นะฮะวันนี้ต้องขอบคุณน้องๆมากก่อนจะไปนี่ได้ข่าวว่าคุณที2000มีอะไรอยากจะพูดกับน้องเขาว่าครับ
ใช่ครับที่ให้โอกาส ครับ อ๋อน้องเขาตัวจริงน่ารักมากครับและขอบคุณมากครับที่คุณพาผมมาดูวันนี้นึกว่าพามาดูของเล่น
อ๋อ อ๋อ งั้นผมมีอีกคำพูดหนึ่งจะบอกกับน้องๆเขาครับ
ครับว่า
อานาตาวาชิมะ
แปลว่า
คุณไปดูโกโบริแล้วกันคู่กรรมนะฮะโอเค
วันนี้เราสองคนนะครับ
ครับขอ
ช่วงหล่อที่สุด
ลาไปก่อน
นะครับแล้วก็น้องๆที่น่ารักนะครับครับผม
นะครับ ครับผมนะครับขอบคุณมากครับสวัสัดีครับ
สวัสดีคร บสวัสดีครับ
ไฮโซนะคะ ใครคิด location คะเนี่ยให้เนยมาอยู่แบบนี้นะคะ แน่นอนเลยค่ะในช่วงนี้นะคะ เพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่บอกว่าอยากจะได้ของเล่นใหม่ๆ ของสะสมใหม่ๆนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะไปช้อปปิ้งที่ไหนดีนะคะ พี่สมหนอของเราค่ะก็มีร้านนะคะ ซึ่งร้านเนี่ยเขาเป็นสปอนเซอร์หลักให้กับ modx TV modxtoy ของเราด้วย จะเป็นร้านไหนนั้นนะคะ ไปชมกันได้เลยจ้า
วันนี้เรามาทำอะไรกัน
เรายังคง มาเดินในจุดที่แบบโอ้โหนักสะสมชอบมาเดินกันคือสะพานเหล็ก
ถูกต้องครับ ใช่ครับและ
เราอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
ก็สะพานเหล็กไงครับ
สะพานเหล็กไม่เราอยู่หน้าร้านของเล่นร้าน
อ๋อมาถึงหน้าร้านใช่ไหม Spirit Toy
Spirit Toy นะครับซึ่ง
เป็นหนึ่งในผู้สนับสนุนเว็บของเรา
ใช่หลายคนมาอาจจะไม่เห็นว่าร้านอยู่ตรงไหน
อือฮึ อืม อือฮึ
ตรงสะพานเหล็กสแควร์ต้องเดินขึ้นมาชั้น2เดินขึ้นมาชั้น2มองซ้ายเห็นเลยครับ
ต้องครับ จะเลยประตู
ใช่เป็นร้านของเล่น3คูหา
อ่าฮะครับ
เดี๋ยวเราเดินเข้าไปพบกับเจ้าของร้านกันดีกว่านะครับ
ช่วยแนะนำตัวกับชาวสมาชิกและผู้ชมหน่อยครับ
ครับผมก็ชื่อตั้มนะครับ เป็นคนดูแลร้านแหละ อย่าเรียกเจ้าของร้านเลยเพราะเจ้าของร้านหลายคนนะครับ
อ๋อเป็นหุ้นส่วนกัน
อ๋อครับ เป็นหุ้นส่วนกันนะครับ
เป็นหุ้นส่วนกันใช่ครับผม
อือฮึ
ต้องถามว่า Spirit Toy ทำไมถึงชื่อร้าน Spirit Toy ครับ
Spirit Toy มันเกิดจากจิตวิญญาณของพวกเราครับ
จิตวิญญาณ
จิตวิญญาณของคนรักของเล่น
โอ้โห
จากกลุ่มคนรักของเล่นนะครับ
ครับ
ลึกซึ้ง
ฟังแล้วลึกซึ้งมากมีพลัง ลึก โอ้โหสุดยอดจริงครับ
นิดนึงครับ
อ่าฮะครับสินค้าในร้านเนี่ยจะจำหน่ายอะไรบ้างครับคุณตั้ม
ก็สินค้าหลักของในร้านก็จะเป็นสินค้าแบรนด์บันไดทั้งหมดนะครับ
ครับ ครับ
ก็จะมีทั้งทามาชิทั้งกันพา
อืมอืมฮึ
นะครับ
ก็ต้องอธิบายให้ฟังนิดนึงนะครับว่ากันพาก็คือพวกพลาสติกต่อ
อืม อ่าฮะ
กันดั้มซึ่งเราจะเห็นอยู่ทางด้านหลังนั้นค่อนข้างเยอะ
ใช่ซึ่งคนซื้อไปเนี่ยก็สามารถที่ไปประกอบไปทำสีไปโมเพิ่มเติมได้นั่นก็อยู่ที่ความ
ใช่ ส่วนสินค้าทามาชินี่เดี๋ยวให้คุณตั้มอธิบายเพิ่มเติมอีกนิดนึง
สินค้าทามาชิก็จะเป็นพวกมาร์คไรเดอร์นะครับ
อ่าฮะ
อ่าฮะ
ครับ
SS Figuarts
อืม
กูอาร์ตก็คือเป็น figure นะฮะ
หรือว่าพวก One Piece ใช่
อืมฮึ
พวก Figuarts Zero
ครับ
อ่าฮะ
ทั้งหลาย
ครับ
อืมครับ
นะครับ
ก็อย่างที่บอกไปนะครับเมื่อกี้ว่าร้านเนี่ยเกิดจากจิตวิญญาณของคนรักของเล่นทีนี้ต้องมาที่มาที่ไปลึกเข้าไปกว่านั้นอีกว่าทำไมถึงคิดเปิดร้านของเล่นกันขึ้นมา
อืม ลึกซึ้ง อ่าฮะ อืม
ก็แต่แรกเดิมทีอะผมเป็น modeler ทำสีกันพาอะไรอย่างเดียว
อ่าฮะ ครับ
แล้วก็เริ่มแตกลายไปซื้อพวกมดพวกไรเดอร์อะไรต่างๆพวกนี้ครับพอมันเริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นก็เลยคุยกับพี่ๆเขา
อืม ครับ
เปิดเป็นร้านเลยไหม
อืม
แต่แรกเดิมทีตอนแรกก็ขายขำๆเล่น modx อะครับ
อืม
เป็นขายออนไลน์
ก็ขายขำๆใช
ก็เห่มือนกับว่าไม่ได้ถึงขั้นเป็นทางการมากนักแต่พ่อว่าโอเคมานานไปเนาะก็ถึงเวลาสมควร
ใช ใช่
เปิดร้านมันเลยแล้วกัน
เปิดมันซะเลยดีกว่า
ก็เปิดร้านเลย
เปิดร้าน
อ่าฮะ
ใช่
ซะเลย
อ่าฮะ
ก็อย่างตอนแรกเริ่มก็จะมีแค่กันพาสีอะไรพวกนี้
อ๋อ
อืมโอเค
ซึ่งตอนนี้เท่าที่เราเห็นเนี่ยก็อย่างที่บอกว่ามีทั้งของทามาชิมีอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดนะ
อ่า อืม
ใช่
ครับเรียกว่าถ้าคุณชอบทั้งกันดั้มหรือชอบ character ไรเดอร์เซนไท
อืม
หรืออะไรเงี้ยมาที่นี่ได้
มาได้ครับ
อ๋อ นอกจากพลังจิตวิญญาณของคุณตั้มเนี่ยนะครับ จุดเด่นนะครับ ของร้านเนี่ยคุณตั้มคิดว่าอะไรแตกต่างกว่าร้านอื่น
จุดเด่นของผมก็น่าจะเป็นเรื่องการให้คำแนะนำ
อืม
มากกว่า เพราะด้วยตัวผมเองก็เริ่มแรกก็เป็น modeler
อ่าฮะ
ก็จะมีลูกค้ามาถามทำสีอย่างงู้นอย่างนี้อันนี้ผมก็แนะนำให้ได้
อ่าฮะ คุยกันไป
เป็น toy guru
ใครแวะอะไรผ่านมาก็
มีข้อสงสัยเนี่ย
ก็แวะเข้า
อืม
ถ้าถามอย่างนี้เกี่ยวกับเรื่องกันดั้มเป็นหลักเลยหรือเปล่าฮะ
มาคุยได้ครับ
อืม
เรื่อง
ได้ทุกเรื่องครับเพราะตอน
ได้ทุกเรื่อง
ได้ทุกเรื่องเลย
นี้ผมเริ่มดูมดตัวละ
อ๋อฉะนั้นถ้าใครสงสัยเรื่อง
อ๋อ
Figuarts จะโมยังไงอะไรอย่างนี้
ครับครับ
ได้ครับคุยได้ครับ
ได้
สงสัยอะไรก็มาคุยได้นะฮะยกเว้นเรื่องเดียวสงสัยเรื่องสตังค์ไม่ได้นะฮะ
อ่าฮะ มายืมเงินไม่ได้
ไม่ได้นะฮะ
เรื่องนี้คงลำบากหน่อย
แล้ว
ลำบากหน่อยนะฮะ
สมมุติว่าผมอยากจะได้ Master Grade Perfect Grade สักตัว
อ่าฮะ
มาคุยคุยไปคุยมาผมจ่ายผ่อนได้ไหมผ่อนได้ไหม
โอ้ถูกคอ
ได้ครับ
ได้ใช่ไหมฮะโอ้โห
ผ่อนได้ด้วยอ่ะ โอ้โห
แต่ผ่อนครบแล้วค่อยเอาของไปนะ
สำหรับคุณสมหนอกนี่อาจจะผ่อนด้วย
อ๋
ครับ
อ๋อทิ้งท้ายนิดนึงว่าจะมาร้านสมมติเนี่ยผมตั้งใจมาที่สะพานเหล็กนี้นะฮะจะมาหาคุณตุ้ยยังไง
อ คุณตั้มฮะคุณตุ้ยที่ไหนครับตุ้ยเอ็กซเรย์เหรอครับ
คุณตุ้ยทำก่อนนะ ผมไม่เป็นใครเนี่ย
คุณตั้ม
อ่า
มายังไงฮะมาตรงนี้
ก็ร้านอยู่สะพานเหล็กสแควร์นะครับชั้น2ถ้าใครมาไม่ถูกมาสะพานเหล็กเดินหาสะพาน7เลยครับ
อ่าฮะ อ่า
อ่าฮะ
แล้วก็เลี้ยวเข้ามาในเวิร์กที่ขายของเล่นเยอะๆ
อ่าฮะแล้ว
อ่าฮะครับผม
ขึ้นมาชั้น 2
ก็เดินขึ้นชั้นสอง
ขึ้นมาชั้นสองนะก็จะ
ใช่
นะครับ
เจอเจ้าของร้านที่ใจดีนะฮะแวะเข้ามาเยี่ยมเยียนและพูดคุยได้
ครับ อ่าฮะ ถ้าใครอยากจะโทรมาคุยก็ตามเบอร์โทรข้างล่างนี้
ครับ
ใช่ครับ
นะครับ
ได้ครับ
ครับผมยินดี
แต่อย่ามาวันพุธนะครับ
เพราะว่า
วันพุธร้านปิดครับ
ร้านปิดนะฮะ
อ๋อร้านปิดเหมือนร้านตัดผมฮะ
ถูกต้องครับ
ว่า
เป็นเลิกไม่ดีนะฮะ
เริ่มไม่ดีครับโอเค
แล้วก็อย่ามาวันพุธนะฮะโอเคนะครับ
อ่ะฮะครับผมถ้างั้นเทปนี้เราขอลาไปก่อนเดี๋ยวเราจะได้นั่งคุยกับคุณตั้มนิดนึงว่าเรื่องเกี่ยวกับเรื่องโมของนะ
นะครับ ใช่ครับ ถูกต้องอะไรยังไงนะฮะ
โอเค
สวัสดีผมที2000ครับ
ผมสมหนอกครับ
และคุณตั้มนะครับกับร้านสปิริตทอย
ครับผม ขอลาไปก่อน
ครับผมสวัสดีครับ
โอเคสวัสดีครับตอนนี้เรียกว่าเราสำเร็จเสร็จสิ้นภารกิจเยี่ยมชมนักของเล่น
ถูกต้อง
อีกแล้ว
นัก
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 ของเล่น
สะสมของ
สะสมของเล่น
นักสะสมสิครับคุณจะนักของเล่นทำซากอะไรล่ะครับ
เล่นบอกว่า mission มัน complete เรียบร้อยแล้วนะคะ
อ่าฮะ
โอเค
วันนี้แปลกหน่อยวันนี้เราปิดรายการ3คนนะฮะปกติ
3คน
ท่านคนที่ชมอยู่จะเห็นน้องเนยคนเดียว
ใช่ถามว่าทำไมคราวนี้ถึงต้องมีเราด้วย
ใช่ไหมครับ ใช่ครับเพื่อทำ
อยากมีส่วนร่วมใช่ไหมคะ
อยากมีส่วนร่วม
และอยากให้คนในที่ดูนี่อิจฉานะครับ
อิจฉาว่าเราสองคนนี่แหมใกล้มีสาวสวยอยู่ใกล้ๆ
นะฮะใกล้กับสาวสวยนะครับ อ่าฮะ
ทีนี้ต้องบอกว่า
ครับ
งานมาทริปเนี้ยเป็นไงน้องเนยสนุกไหม
ก็สนุกค่ะ อิ่มหนำสำราญนะคะกินฟรีอยู่ฟรีพี่ๆเลี้ยงดีมากๆ
ครับ ครับ อ่าฮะไอที่สนุกนี่ไม่ใช่เยี่ยมชมนะฮะ
ฮะ
กินฟรีหรือต่อภาษา
กินฟรีอยู่ฟรี
ถั่วต้มถั่วต้ม
ชาวบ้าน แดกฟรีนะฮะ
แดกฟรีฮะ
ตลบบริโภคล้วนๆนะคะ
นะ อ่าฮะครับผม
ซึ่งเงินต่างๆที่เราเอามาเลี้ยงดูปูเสือน้องเขาเนี่ย
ครับนะครับ
มันก็เงินพวกเรานี่แหละครับนะครับยังไม่มีสปอนเซอร์รายใดเข้ามาให้การ
พวกเรานี่แหละฮะ อ่าฮะ
ขอเขาขอเขานี่
สนับสนุน
อ่า
ก็เรียกว่าขอความกรุณานะครับท่านใดเห็น
ครับ อืม
รายการอยากให้รายการของเราอยู่ต่อไปมีสาวสวยๆอย่างนี้นะครับจาก1 คนเพิ่มเป็น2
ประดับรายการ
3 4 5
อ่าฮะ
เออ
อ่าฮะ
แล้วท้ายสุดอาจจะมาเบียดเรา2คนออกไป
ไม่แน่
ถูกต้อง
ใช
ก็ไม่เป็นไร่นะครับก็ไม่เป็นไร
ครับ อ่าฮะก็ขอให้แบบว่าดูคลิปนี้ถ้าประทับใจก็
นะฮะ
ติดต่อมาได้
ได้ครับแล้วสำหรับเทปต่อไปเราจะไปเยี่ยมชมอะไรกันต่อนั้นจะมีข้อมูลดีๆเกี่ยวกับเรื่องของเล่นของสะสมอะไร
นะครับจะได้มีรายการ อืม อืม อืม
ไว้ไปติดตามกัน
ไป
ใช่ยังไง
นะครับเทปนี้
ลุ้นกัน
ก็ให้เพื่อนๆติดตามกันเทปหน้าได้เลยนะคะ
อืม ครับผม
ครับ
นะ
พบกันใหม่
งั้น นะครับในคราวหน้านะครับงั้นวันนี้เรา3คนก็ต้องสวัสดีก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ